สวัสดีค่ะ JK โนแนะนำให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แปลงนี้มีพื้นที่ขนาด 2 งาน 65 ตารางวา ราคา 1,009,000 บาทค่ะ เนื้อที่กว้างๆทำเลดีนะคะ เหมาะแก่การอยู่อาศัยค่ะทุกท่านมีพื้นที่สำหรับเด็กๆวิ่งเล่นหน้าบ้านได้สบายนะคะ อยู่ติดถนนดำค่ะ สามารถประกอบกิจการค้าขายก็ได้เช่นกันนะคะทุกท่าน อยู่ที่บ้านหลุมข้าว อยู่ติดถนนเส้นหลุมข้าวหนองปลาซิว บ้านผือ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ภายในบ้านนะคะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บ้านภายในสภาพตกแต่งไว้พร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยนะคะ พื้นที่ 2 งาน 65 ตารางวา ท่านใดสนใจบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้นะคะ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ และเพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ แอดมินขอแนะนำให้เข้าชมพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ